สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ การดูดวงหรือการทำนายดวงชะตานะคะ ก็จะทำให้เราได้ทราบถึงปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้าไว้นะคะ จะได้นำมาใช้เป็นการวางแผนค้นคิดหาวิธีการแนวทางที่จะตั้งรับ หรือแก้ไขปัญหาสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้ ไม่วิตกกังวลไม่เครียดนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ เหล่านั้น และก็จะสามารถ ก้าวข้ามหรือผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคม 65 นะคะ โดยในคลิปนี้ก็ ท่านใดที่ ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ว่าท่านเกิดลัคนาราศีใดนะคะ ก็สามารถดูโดยใช้วันที่เกิดของท่านและเดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ โดยชาวราศีธนูก็จะเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะ ทำนายดวงชะตาในด้านต่างๆของชาวราศีธนูนะคะ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อในเดือนตุลาคม 65 นี้นะคะ จะมีการย้ายของดวงดาวหลายดวงนะคะ เช่นในวันที่ 3 ตุลาคมนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน และดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ วันที่ 4 ตุลาคม ดาวพระเกศซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญกุศล ต่างๆนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ 11 ตุลาคม ดาวพระเสาร์ซึ่งเดิมเนี่ยเดินวิปริตอยู่ก็ในราศีมังกรก็จะกลับมาเดินเป็นปกตินะคะ แล้วก็วันที่ 18 ตุลาคม ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล วันที่ 21 ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันที่ 23 ดาวพระพุธก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีตุลนะคะ เรามาดูกันว่า เมื่อมีการย้ายของดาวหลายดวงนี้นะคะ จะส่งผลอย่างไร ให้กับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูในด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่านนะคะ เรามาดูทางด้านการงานก่อนนะคะ การงานของท่านชาวราศีธนูในเดือนตุลาคม 65 นี้ ก็ยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของงานนะคะ ที่เรือนกัมมะซึ่งเป็นเรือนการงานของชาวราศีธนูนะคะในวันที่3ถึง23ตุลาคม ดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะที่เรือนการงานจะทำให้การงานของท่านจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความมั่นคงนะคะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของความสำเร็จก็จะย้ายมาอยู่ที่เรือนการงานด้วยเช่นกันก็จะยิ่งส่งผลดีนะคะและจะทำให้ท่านเนี่ย มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะท่านที่สมัครงานหรือรองานนะคะท่านก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้งานนะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์ดาวโชคลาภ ก็จะมาอยู่ที่เรือนการงานด้วยท่านที่ชอบทำการลงทุนการค้าขายก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับงานที่เกี่ยวกับการจะต้องไปเจรจาติดต่อพูดคุยหรือต่อรองหรือเป็นงานทางด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยก็มีเกณฑ์ดีนะคะที่จะประสบความสำเร็จ ไปเจรจาอะไรก็จะมีคนให้ความร่วมมือสนับสนุนนะคะ แล้วหากว่าในช่วงเดือนตุลาคม 65 นี้นะคะหากท่านจะต้องเซ็นเอกสารสัญญาอะไรเนี่ยนะคะท่านก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าในช่วงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ดีท่านจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ ท่านที่รองานก็จะได้งานนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ บุญเก่าที่ท่านเคยทำมานะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็จะส่งผลดีต่องานของท่าน จะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จสมหวังแล้วก็ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุก็ได้เกณฑ์เป็นเกษตราธิบดีนะคะก็จะมีผลให้ ในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเมตตารักใคร่เอ็นดูท่านนะคะแล้วก็จะทำให้งานของท่านเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความมั่นคงนะคะพอ 23 ตุลาคมดาวพระพุธก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนโชคลาภ จะทำให้เนี่ยท่านจะได้โชคลาภจากการงานแล้วก็จะได้โชคก้อนโตนะคะ แล้วก็ดาวพระราหูนะคะก็จะเล็งมาที่เรือนโชคลาภ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องระวังนะคะว่าท่านก็ มีเงินดีนะคะแต่ท่านก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นหนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะในช่วงนี้การเงินของท่านมีเกณฑ์ดีนะคะในตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมนะคะดาวพระเสาร์เนี่ย จะกลับมาเดินหน้าปกติ จากเดิมที่ผ่านมาที่ท่านเคยมีปัญหาการเงินนะคะเช่นอาจจะมีการเงินล่าช้าหรือติดขัดนะคะการเงินของท่านในช่วงนี้จะกลับมาพลิกฟื้นกลับมาขยับดีขึ้นมากนะคะจะทำให้การเงินของท่านมีความมั่นคงแล้วก็ ช่วงนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปลดหนี้นะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นภพลาภะนะคะวันที่1ถึง21ตุลาคมเนี่ยยังอยู่ในเรือนการงานนะคะการจะลงทุนการงานการค้าขายงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ดีจะได้ผลตอบแทนที่ดีจะสำเร็จนะคะแล้วก็จะมีโชคทางด้านการงานด้วยนะคะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็ท่านจะมีชื่อเสียงในช่วงนี้18ตุลานะคะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะมาอยู่ในภพลาภะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะคะได้เงินก้อนใหญ่มีลาภก้อนใหญ่นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในช่วงนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระอาทิตย์นะกับดาวพระพุธนะคะ จะมีผลทำให้ ท่านเนี่ยอาจจะถูกโกงเงินหรือถูกหลอกเอาเงินให้ไปลงทุนอะไรแล้วก็จะเกิดการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์การลงทุนนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยจะทำให้ท่านเสียหายหรือเสียชื่อเสียงหรือมีปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของความรักนะคะความรักของท่านในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ดีนะคะในด้านของความรักคนโสดก็จะมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่จะเป็นลักษณะของคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะแล้วก็ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจในที่ทำงานที่มีฐานะดีนะคะ คนที่มีคู่นะคะท่านกับคู่ของท่านในช่วงนี้จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะแล้วก็งานของท่านกับคู่ครองเนี่ย ก็อาจจะมีเข้ามาเยอะก็เลยอาจจะทำให้ช่วงนี้ท่านอาจจะมีเวลาให้กันน้อยอาจจะห่างกันนะคะแต่ก็ความรักก็จะยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะคู่ครองของท่านก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงินแต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ก็อาจจะมีคนอยากเข้ามาคุยกับท่านแล้วก็จะทำให้ เกิดการ ทะเลาะกันในเรื่องของความหึงหวงนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของการมีคนเข้ามาแทรกกลางนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของโรคที่มากับ เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะเช่นหวัดไออะไรแบบนี้นะคะส่วนอุบัติเหตุ ใหญ่ๆก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังไงก็ให้ท่านพักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็ทำอะไรก็อย่าประมาทนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็จะได้หลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยนะคะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านโชคดี มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ต่อเนื่องกันตลอดไปเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ